พอดีวันนี้เกม Dragon Nest Classic มีส่งของรางวัลกิจกรรมช่วงเปิดเซิร์ฟเวอร์มาให้แล้วนะครับ เช่น พวกกิจกรรมใช้งาน cash สะสมถึงแสน กิจกรรม cross server sea หลัก ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ารางวัลพวกนี้มีอะไรบ้าง แล้วจะทำให้ตัวละครผมเติบโตขึ้นขนาดไหน รางวัลทั้งหมดถูกส่งมาที่คลังพิเศษนะครับ สามารถกดรับได้ผ่านปุ่มไอคอนแจ้งเตือนเล็กๆตรงนี้ พวกนี้รางวัลใช้จ่าย cash สะสมนะครับ 5,000 cash ได้พวกขวด FTG 30,000 cash ได้โค้ดกับกันแตก 50,000 cash ได้หินม่วง โค้ดสุ่มแฟร์สุ่มกาชานะฮะ แสน cash ได้หินขาวกับพวกของสุ่มนะ อันนี้10,000 cash มาอยู่ตรงนี้นะ ได้เพจง่อยๆกับ ช่องเป้ช่องคลังนะครับ ของดีของดี นี่เลยนี่เลยนี่ดีกว่าพระเอกของคลิปนี้นะครับ โบม หินขาว 450 เมตร โบม หินม่วง 1,200มาอีกครับ อย่างละ 50 เมตร แจกหนักแจกจริง โปรนี้โคตรคุ้ม มาชิมลางกันที่กาชาแพนโดล่าเลยดีกว่า 15 โล จัดไป
Yeah, boy.
เห็นแวว เห็นแวว 15 โลอันว่างเปล่า เอาไปไปตีบวกเลยดีกว่า อย่าลีลาเยอะ จัดที่อาวุธหลักก่อนเลยครับ ลดเหลือ 9 ไปไปอย่าไปกลัวครับ ได้10คืน ต่อเนื่องไปเลย เฮ้ย เรียบร้อย บวก11 ลงมาแบบนี้ ตีซองต่อไปเลยครับ เฮ้ย 10 ว่ะ แหก9เฮ้ย 10 ขอ 11 ขอ 11 ขอ 11เอาละ เอาละ เริ่มวนลูปแล้ว เริ่มวนลูปแล้ว ไปชิ้นอื่นมั่งดีกว่า สภาพนี้ ไปตีชุดมั่งนะครับ ผมว่าจะเอาชุดให้สักบวก9ทั้งตัวนะครับ จะได้มีเลือดไว้รับ skill บอสสักหน่อย เวลาจะหลบ skill บอสแบบแอคแอคด้วย iframe ถ้าเกิดมันพลาดขึ้นมาจะได้ไม่ตายนะครับ เอาเว้ยเอาเว้ยบวก8เกือบหมดแล้ว ขอแวะไปซองแป๊บนึง แจมบวก10เดี๋ยวผมขอลงไก่หน่อยดีกว่า ลุงเบอร์ลินอาจจะไม่ชอบไก่นะครับ ลด9อีกแล้วไอ้เบอร์ลินไม่ใช่ลุงเบอร์ลินครับทำผมทำไมลุง แวะไปชุดต่อ จัดไป บวก9บวก9ต่อเลย บวก9งามจัด เอาละ เหลือ3ชิ้นที่ยังไม่ถึงเป้าหมายนะครับ จริงๆถ้าเป็นตอนปกติผมจะเอาของที่ผมบอกพอใจแล้วออกจากช่องตีนะครับเพราะว่ากลัวกดผิดแต่พอดีอัดคลิปแบบเนี้ยถ้าของมันแหว่งๆอ่ะมันจะดูติ่มๆใช่ไหมครับผมไม่อยากให้คนดูคิดว่าผมติ่มนะฮะ เฮ้ยมันจะไม่ติดให้เลยเหรอ ไอเบอร์ลิน โอ้ยเบอร์ลินเอ้ยตียังไงของลุงวะเนี่ย โอ้โหแหกหมดหรือว่านอกจากลุงเบอร์ลินเขาจะไม่ชอบไก่แล้วเนี่ย ลุงเขาอาจจะไม่ชอบหมาที่ชื่อแคทของผมปะ มันเห่ารบกวนสมาธิปะ เก็บให้ลุงหน่อยเก็บให้ลุงเขาหน่อย ไม่เกี่ยวกับหมาผมแล้วล่ะลุงมันจ้องจะกินเจลลี่ผมแล้วแบบนี้ เอาเว้ยเท้าบวก9แล้วลุงสุดยอดมากเหลืออีก2ชิ้นนะครับหมวกกับซอง เอาเว้ยเฮ้ยซองบวก11แล้ว เดี๋ยวขอเต้นบูชาลุงหน่อยนะครับลุงเบอร์ลินแห่งเซนเฮเว่น บุตรแห่งเจลลี่ แม่งของแท้ว่ะ มากับกันแตกที่เหลือ ขอหมวกบวก9ให้มันจบๆไปหน่อย แหกแหก แหก โอ้โหแหกรัวๆแหกแบบไม่พัก ไหนขอแวะเสื้อหน่อย บวก10ไป บวก10ไปรอก่อนแล้วหนึ่ง โอ้โห กันแตกเกือบ700อัน หมดแล้ว หมวกยังไม่บวก9เลย เดี๋ยวขอไปซื้อใน DN Point แป๊บนะครับ มาอีก40อัน มาลุงเอาให้ผมเถอะ2คลิกสุดท้าย2คลิกสุดท้าย7แล้วขึ้น8ขึ้น9ไปจบคลิปแบบสวยๆลุง8เว้ยไปคลิกสุดท้าย ไอ้แก่เบอร์ลิน ปี๊ดเลย ผมปี๊ดหัวร่อนเลย แต่ต้องอดใจไว้นะครับไม่งั้นเราจะหมดตัวได้ หินยังเหลืออีกบานรอสะสมกันแตกแล้วค่อยมาตีเพิ่มทีหลังเนาะต้องเติมอย่างรู้คิดนะครับขอยืมคำคุณ VS Sing มาใช้หน่อย โอเคครับวันนี้ก็ถือว่าเกือบสำเร็จตามเป้าหมายนะครับขาดแค่ไอ้หมวกนิดเดียวเองนะแต่ว่าได้มาขนาดนี้ทั้งตัวเนี่ยผมถือว่าผมโชคดีมากแล้วแหละ damage กับเลือดเพิ่มมาเป็นเบือเพื่อนๆล่ะเป็นยังไงกันบ้างของรางวัลกิจกรรมทำให้คุณเติบโตแค่ไหนหรือต้องจัดเจลลี่มาเปย์ลุงเบอร์ลินเพิ่มอีกกี่อันใครจบหลักรองบวก13ได้มาคอมเมนต์ขิงกันหน่อยคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ใครสะดวกสามารถ donate สนับสนุนค่าอาหารแมวของผมได้ที่ลิงก์ Tipme ตรง description แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันขอบคุณที่รับชมจนจบครับ